จ้าสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะคะ วันนี้น้องแรมพระหลุดปักร้อยมีพระสวยพระเก่ามาฝากพี่พี่ เอฟ ซี นะ วันนี้มีพระบูชามาฝากนะพี่เผื่อชอบนะ แล้วก็มีราคาสามร้อยกับพระบูชา ถูกใจทักหาน้องแรมพระหลุดได้เลยนะ ชอบชิ้นไหนบอก อี พี นะพี่บอก อี พี แล้วก็บอกหมายเลขให้ถูกต้อง ทักหาน้องแรมได้เลย มีแต่แบบโอนนะพี่นะ ไม่มีปลายทางนะ เข้ามาชมเข้ามาดูเผื่อชอบเผื่อสะดุดตาเนาะ อ่าราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีสี่สิบห้า สี่สิบห้ารายการ เดี๋ยวก่อนสี่สิบห้ารายการเนาะ ชอบสกิดได้เลยนะอ่ะฝากพี่พี่ เอฟ ซี นะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะอ่าเรามาเริ่มชมชิ้นที่หนึ่งก็ได้เลย เดี๋ยวให้น้องแรมซูมแป๊บหนึ่งนะ เรามาชมหมายเลขที่หนึ่งกันได้เลยนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมหมายเลขที่หนึ่งจัดได้เลยหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ นี่ค่ะขอรูปเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะพี่ถ่ายให้ดูแค่หน้าหลังนะ ถ้าอยากให้ดูชัดดูชัดเจนก็เข้าไปดูในคลิปเนาะเพราะว่ามันจะหมุนได้รอบนะพี่นะ ปิดเลยสกิดปิดได้เลยหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สอง เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงเจริญ จัดไปหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ วันนี้มีมาฝาก พ่อแดงเจริญ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สาม หลวงพ่อไป รอโบราณหลวงพ่อไปสี่เจ็ดแปด โคตรจึงต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สี่ พุทธชินราชนะคะ นเรศวร ปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลขที่ห้า หลวงปู่ทวดเนื้อผงว่านเนื้อผงเนื้อผง ปิดได้เลยโคตรจึง ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่หก รูปเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ นี่ค่ะปีสามศูนย์ โคตรจึง ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่เจ็ด สมเด็จผงน้ำมันเป็นปกโพหลังยันนะพี่นะนี่หลังมียัน หลวงพ่อโตหรือเปล่าเนาะปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่แปด นางพญาเข่าโค้งหมายเลขที่แปดเนื้อดินนะพี่นะ ปิดได้เลยกดจึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่เก้า เป็นเหรียญหลวงพ่อทองหมายเลขที่เก้า ศิษย์หลวงพ่อคูณนะพี่นะนี่ค่ะ หลวงพ่อทอง นครราชสีมา ปิดได้เลยกดจึง พยัคฆ์อะไรอรหันต์ พันล้านหลวงพ่อทองนะพี่นะปิดได้เลยหมายเลขที่เก้า ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สิบ จอบหลวงพ่อเงินจอบเล็ก นี่ค่ะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบเอ็ด สมเด็จ นี่ค่ะ วัดระฆังเนาะใช่ไหมนี่ดูกันเอาเองนะ โคตรจึง สวยก็จัดนะปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบสอง ดอน อะไรเนี่ย เป็นนาคปก ดอนอะไรดอนหอยโศกเหรอ ปิดได้เลยนะเป็นนาคปกเนี่ย อ่านเอาเองนี่ ได้เลยหมายเลขสิบสองต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบสาม หลวงพ่อเงินหนึ่งห้า หมายเลขสิบสามโคตรจึง โคตรจึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบสี่ หมายเลขสิบสี่เป็นเหรียญพร้อมกระไหล ออกสุพรรณบุรีปีศูนย์เก้า ได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบห้า อันนี้เนื้อชินนะพี่นะ ด้านหลังเป็นดอกจิกซุ้มดอกจิกจัดได้เลยหนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบหก หลวงพ่อโต เนื้อผง นี่หนึ่งร้อยห้าสิบนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบเจ็ด หลวงพ่อเงินนี่ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน โคตรจึง ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบแปดอันนี้ฝักบรมเป็นฝักเงินฝักทองนะพี่นะ นี่ค่ะโคตรจึง มันมีชื่อหลวงพ่อบอกด้วยนะออกโพทะเล พิจิตร เขียนว่าอะไรอ่ะ ปิดเลย ปิดได้เลยมองไม่เห็น ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบเก้าอันนี้ปูฤาษี นี่ค่ะเนื้อสำริดปูฤาษี ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบ พุทธชินราชหมายเลขยี่สิบ นี่ค่ะ ฤาษีลิงดำปลุกเสกหรือเปล่า ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบเอ็ด จอบหลวงพ่อเงิน หมายเลขยี่สิบเอ็ด ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบสอง อันนี้เป็นพระปิดตา โคตรจึง ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบสาม เป็นหลวงพ่อขวัญโอ้ รูปหล่อหลวงพ่อขวัญเนื้อเงิน หมายเลขยี่สิบสาม ดูให้ชอบดูให้ใช่นะถูกใจก็ ปิดกับน้องน้องเจแรมได้เลย นี่ค่ะปิดได้เลยหลวงพ่อขวัญบรรลัยพิจิตร ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบสี่ อันนี้เป็นนาคปกเนื้อชินนะพี่นะนาคปก หลวงปู่ บุญเนาะ ปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบห้า หลวงพ่อปานขี่ครุฑหมายเลขยี่สิบห้า ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบหก นี่ค่ะหลวงพ่อเงินอุ๊ยเดี๋ยวก่อน รูปหล่อหลวงพ่อเงิน วัด วัดอะไรโหโส ปีห้าห้าห้า นี่ค่ะ เดี๋ยวหลวงพ่อเสงี่ยมเหรอใช่ไหม หรือว่าวัดสะปทุม ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบเจ็ด นี่ค่ะ พระเนื้อดินไอ้นี่ กำ เนื้อดินเป็นหลวงพ่อกลวยนะพี่นะปิดได้เลย ผักลุต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบแปด เป็นล็อกเก็ตนี่ค่ะ ปิดได้เลยคนจึงมีสามสหายสามหลวงพ่อ เสาห้าปีสามเก้าออกชุมแสงนครสวรรค์ ปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบเก้า เนื้อชินนะพี่นะ เนื้อชินตะกั่ว ปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบ เหรียญหลวงพ่อขอมสุพรรณบุรีวัดไผ่โรงงัว นี่ปิดได้เลยหมายเลขสามสิบต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบเอ็ด นี่เป็นพระกลิ่ง กิ่งบัญชรนี่ปิดได้เลยหมายเลขสามเอ็ด ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบสอง หลวงพ่อเงินวัดคุณพุ่มพิจิตรปีห้าหนึ่ง นี่ค่ะปิดได้เลยรูปหล่อ หมายเลขสามสิบสอง ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบสาม เหรียญระฆัง หลวงปู่ค่ำ นี่ค่ะรุ่นสร้าง พระเกศแก้วจุฬามณี ปิดได้เลยหมายเลขสามสามต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบสี่ สมเด็จเกศคด คดจึงอ่ะหมายเลขสามสิบสี่หนึ่งร้อยห้าสิบนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบห้า เป็นเสือ ลายธงชาติหลวงพ่อพัด นี่เลี่ยมสามห่วงจัดไป หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะสำหรับเงินโอนนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบหกอันนี้เป็นกระตุด ถักแบบนี้นะดูกันเอาเองนี่ไส้อั่ว ไส้ตะกั่วด้านใน ปิดได้เลย หมายเลขสามสิบหก ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบเจ็ด หลวงพ่อวัน วัดคลองคุณพิจิตร นี่ค่ะรุ่นกฐินปีหกสอง ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบแปด อายุยืน หลวงปู่ศรีปีหนึ่งเจ็ด นี่ค่ะต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบเก้า เป็นกระตุดยาวประมาณห้านิ้ว ข้างในเป็นทองเหลืองทองทองแดงทองแดง แผ่นหนานะพี่นะไม่ใช่แผ่นบางนะหมายเลขสามสิบเก้า ต่อไปก็เป็นหมายเลขสี่สิบ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน นี่ฟ้าคำลนหรือเปล่าปิดได้เลยนะหมายเลขสี่สิบ ต่อไปก็สี่สิบเอ็ด หลวงพ่อทองมาหมายเลขสี่สิบเอ็ด ปิดได้เลยปีหนึ่งแปด ต่อไปก็สี่สิบสอง สี่สิบสองเป็นนาง นี่เนื้อสวยอะนางอะไรอะนางสุโขทัยเหรอปิดได้เลยหมายเลขสี่สิบสอง ต่อไปก็สี่สิบสาม นี่ค่ะ สี่สิบสามเป็นหน้าเม็ดกระดุมเหรอเขาเรียกเม็ดกระดุมหลวงพ่อเงิน เลี่ยมเงินนะพี่นะ หลังยันอันนี้สี่สิบสาม ต่อไปก็สี่สิบสี่ ไอ้นู้นเป็นกระดุม เนี่ยมันเหนือเนื้อนวะอันนี้เหมือนเนื้อเนื้อทองแดง นี่ค่ะปิดได้เลยนี่สี่สิบสี่หนึ่งร้อยห้าสิบเลยพี่นะเลี่ยมเงิน ต่อไปก็สี่สิบห้า สี่สิบห้าเป็น เขี้ยว เขี้ยวเสือกวัก ปิดไว้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบจัดไปนะพี่นะ จัดไปหมายเลขสี่สิบห้าเนาะ ต่อไปก็ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหมดแล้วต่อไปก็ราคาสามร้อย เอาชมชิ้นแรกได้เลยราคาสามร้อยนะพี่นะ พระเนื้อผง นี่ค่ะสามร้อยนะพี่ดูให้ชอบดูให้ใช่นะถูกใจก็ปิดได้เลย นี่ค่ะปิดได้เลยหลังยัน ปิดไปที่สามร้อยนะพี่นะ อ่าต่อไปก็เป็นรูปหล่อนี่ค่ะ รูปหล่อหล่อโบราณ อันนี้สมเด็จโตหรือเปล่าหล่อหลวงพ่อโตอ่ะ ปิดได้เลยนะพี่นะสามร้อยนะพี่ อ่าต่อไปก็เป็นพระปิดตา พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะ นี่ค่ะสามร้อยนะปิดตาจัมโบ้ นี่ค่ะอ่าต่อไปก็เป็นพระเนื้อดิน เหมือนจะเป็นสามพี่น้องสุพรรณหรือเปล่าเนื้อดินองค์ใหญ่ โคตรจริงอ่ะเนื้อจัดอืม ปิดได้เลยสามร้อยนะคะ ปิดได้เลยสุขใจปิดได้เลย อ่าต่อไปก็เป็นชิ้นสุดเอ้าไม่ใช่ยังเหลือกิ่งอีกองค์นึงนี่ นี่เป็นพระกิ่งจปร สามร้อยเหมือนกันนะพี่นะ โคตรจึงอ่ะ ปิดได้เลย อ่าต่อไปก็เป็นพระเนื้อผงหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคล นี่ค่ะปิดได้เลย เนื้อว่าน ปิดได้เลยหลังยัน สามร้อยนะพี่นะ อ่าต่อไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาองค์ละสามร้อยเก็บก่อนนะ แป๊บนึงนะคะ ต่อไปก็เป็นพระบูชา นี่ เป็นพระบูชารูปหล่อหลวงพ่อแช่มราคาหนึ่งพันบาทได้ไหมนะ หน้าตักประมาณประมาณไม่ประมาณละห้านิ้วอ่ะ นี่หลวงพ่อแช่มปิดได้เลยเป็นพระบูชาหนึ่งพันบาทได้ไหมนะหลวงพ่อแช่ม ห้านิ้วใครสนใจทักได้เลยผิวหิ่ง หนึ่งพันบาทเดี๋ยวดูด้านก้นก่อนนี่ด้านหลัง โคตรจริงอ่ะ หนึ่งพันบาทได้ไหมนะถูกใจจัดได้เลย มาต่อไปก็เป็นพระสุโขทัย อย่าตาลายกันนะพี่นะนี่ เนื้อทองคำเปล่าไม่รู้อันนี้ประมาณเจ็ดหรือเก้านิ้วเนี่ย ปิดได้เลย ปิดได้เลยนะ เป็นพระหลวงพ่อสำริดสุโขทัย อันนี้ปิดไปที่พันห้าพันห้าพันหนึ่งพันห้าร้อยบาทเดี๋ยวดูกัน ไม่เก้าก็เจ็ดอะโคตรใหญ่ กลัวจะเป็นเก้านะเก้านิ้วอะ ปิดได้เลยสุโขทัยนะพี่นะ ผมปิดหนึ่งพันห้าร้อยบาทโอ้โคตรหนัก สนใจชิ้นไหนบอก อี พี บอกไปเลขที่ถูกต้องนะแล้วก็ทักหาน้องแรมพระหลุดได้เลย มีราคาแจ้งไปในคลิปนะดูกันให้เข้าใจก่อนทักนะพี่เอาฝากพี่พี เอฟ ซี นะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องเจริญพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่ อี พี หน้าก็เจอกันใหม่นะสวัสดีนะคะ